ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ แต่สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ขากลับพาซื้อทองให้อีก
พาพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
พาพี่น้อง
ซื้ออะไรลูกสองคนสามคน
เซียร์รังสิตครับ
แม่นั่งหงอยอยู่เนี่ย ไม่ยิ้มแย้มอะไรเลย
เซียร์รังสิตมาครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
อยากได้ยิ้มดิ
สิพาไปเบิ่ง
อยากได้นะ อยากได้สร้อยข้อมือเหรอ โอ้ได้เรียนเหรอ
ตัวนี้ล่ะ
ใช่ทางออกนะมัน
หาหม่องจอดรถพี่น้องไปเข้าไป ไปทางออก
ไปเลยนะเนี่ยถ้าเขาไม่ให้เข้าเนี่ย
เอาเขานี่แหละ
เป็นคนมา
ไป
จะลงหนูเอาให้พี่ไฟ
ย้อนจริงด้วย
เออย้อนดี
ไปไป
แอบแล้ว มีโลบอบอก
นี่
เอ้ยนี่ไง
เชียร์รังสิต
บัตรนี่ไง เอาละเว้ย โอ้นี่เลย
บ่เคยมาพี่น้อง
จะดมหนูอยู่ไหน
นี่แหละอยากจะบอกว่าบ่เคยมานี่แหละเพื่อยืนยันว่าเฮาบ่เคยมา ปวดโผ
อาหารก็มีได้พอ
น้อยพอแล้ว เชียร์รังสิตพี่น้องเชียร์รังสิตพี่น้องเชียร์รังสิตเชียร์ในเด้อกดไลค์กดแชร์ เชียร์รังสิตพี่น้องเชียร์ให้แน่ เชียร์รังสิตพี่น้องเชียร์รังสิต มาฮอดแล้วครับเชียร์รังสิต มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านลำโพงครับ ไปซื้อลำโพง อันนี้ประสงค์ครับ เป็นลำโพงพกพา นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งร้านลำโพงครับมื้อนี้ อยู่เซียร์รังสิตครับมาครั้งแรกบ่เคยมาจักเที่ย มีแต่ขับรถผ่าน ย่ามกลับต่างจังหวัดครับพี่น้อง เซียร์รังสิต บ่ได้เคยมาเซียร์รังสิตแน่พี่น้องฝากคอมเมนต์หน่อยเด้อ เกิดมาเพิ่งมาครั้งแรกครับนี่ ครั้งแรกเลย เซียร์รังสิตครับพี่น้องเซียร์รังสิตบ่เคยมา มาหาเบิ่งร้านลำโพงครับ โอ้เขามาข้างซ้ายเจอตู้เกมพี่น้อง เกมฮิตได้นี่ตัวนี้ถือว่าเป็นคนนิยมเลยนี่ คนมักขีบตุ๊กตานี่1 เหรียญต่อ1 ครั้ง1 เหรียญต่อ1 ครั้ง
อีมาอีมา
มุมถ่ายรูปไปนี่ เคยมาบ่
เคยมา บ่เคยจ้า เอ้ยเมียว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 
เออรถบังคับจื้อ รถตาเพชร พูน ของแท้ความเร็วสุดยอด สมัยเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยรถบังคับนี่มักแห้งเลยเนี่ย โอ้ย เอิร์ด ของแท้พี่น้องเอ้ย เขามาเจอร้าน ของเล่น โอ้ย สุดยอด
สมัยก่อนที่เล่นกันเนี่ยคือรถกระป๋อง นี่
ตาเพชรตาเพชร
รถกระป๋องที่เราเล่น
โอ้มีกาพ่นสี6,000
เฮ้ย
โอ้ยกาพ่นสี6,000ไปพ่นสีรถคันนี้หน่อย สุดยอดสุดยอด โอ้ยมีเงินแสนกับเบิดแสนแล้วนี่
กาไปแล้วเนี่ยกาเพ้น อันละ6,000โมเดลเหรอโมเดลจริงนะเนี่ย โมเดลเท่าจริง ประกอบเองด้วยเหรอ นี่ คันที่136
ของเล่นพี่น้อง คันหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยโอ้ย สมัยนี้หน่อยครับ ไปกันต่อ
เดี๋ยวดูแผนที่อยู่
อะไรชื่อร้านอะไรเดี๋ยวจะถามเขาเอง ถามคนพื้นที่
โอ้ยบ่แพงตัวล่ะ เออ สุดยอด เครื่องเล่นแบบใหม่ทุกวันนี้ โลกเสมือนไปเลย
สั่งประกอบ
มาหอดแล้วครับพี่น้องมาหอดแล้ว ร้านลำโพง อีมาร์ท
Perform Pemuda Windi Pondok Macangan NANF Audio featuring Obat Ngamuk Musik.
ร้านลำโพงพี่น้อง
ก็คือนี่คือ sub bass อันนี้คือ sub bass อันนี้เสียงกลางสองดอก เสียงแหลมสองดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็ค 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 เช็คหนึ่งสองสามทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
เธอได้ฟัง ที่โทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย นึกยอมใจชอบเธอไม่เบา แต่เธอก็กลับไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาโทร คนเข้าเยอะอยู่ ก็ดีกว่าอยู่ ตัวนี้จะได้2 channel คือกีตาร์กับไมค์เลย ไม่นี่แถมสองไม่รู้นี้ สอง channel อิสระ
Two, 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 check, check, check.
โอ้อีกแล้วเหรอ
รูปทรงมันด้วย
เช็คเช็คโหล เช็ค two เฮ โหล test ทดสอบ อันนี้ F R ตัว reverb เช็ค two เฮ one two เช็คทดสอบสิครับหนึ่งสองสามสี่เช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสอง
นักดนตรีเลยต้องฟังทุกอย่างออกหมดเลย
ฟังปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะ เดี๋ยวลองเสียงเพลงเลยครับ
ต่อไปไม่ทันแล้วผมว่า พี่ขายไม่ทันแน่ๆผมว่า
วันนี้เจ๊แกะเองเลยนะ
ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ ถ่าย สองคนก็ลองอยู่ นะครับให้เจ๊เขา เก็บจัดเลยนะครับ ยอด แข็งแรงเนี่ย แข็งแรงนะ
เป็นผู้หญิงยุคนี้ต้องอดทนนะคะ
ใหม่นะครับปรับแต่งเสียงให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลอง ออกรัวๆเลยออกรัวๆครับสามตัวครับสุดยอด
จ้างปกติคือกี่ชั่วโมง ไม่คือ มาจากจะตัดเองใช่ไหมเต็มแล้วมันไม่ได้
<laughs>
เนี่ยหมดเลย เพราะขาดวันเนี้ย ไปได้ เวลาเราขี่อะไม้ชนกัน ขาดนะเวลา
แต่เตะนะแต่เตะก็ได้นิ้วแหก
แต่ผมไม่ใช่ไหมดีมาก ก็จะร้อยเดียว
แบบอาชีพแบบชาร์จ
ยอดเ
อ๋อตัวนี้คือฐานชาร์จใช่ไหมอ๋อนี่คือฐานมันมาไม่ฐานชาร์จ
ใช้ที่ตูดได้เลยใช้ไม่ตีใช้ตูดเลย
อ๋ออีกงานอีกโอเค เสียบชาร์จแบบนี้
นี่เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เออประหยัดเสียเงิน ใช่ น่าจะใส่เยอะจริงเพราะมันกระแทก
ด้านนี้นะครับผมก็ลองเชื่อมระบบบลูทูธนะครับ
กระแทกแรงมาก
พอลองเนี่ยให้พี่เขาตัดสินใจง่ายครับ
เราจะสามารถ
ได้ครับ มาลองฟังดูเอาใช่เขายืนดูทรงอยู่ที่แรกอะ เปิดได้เปิดเอารถเดียว ไม่ต้องหลับ ยอด
ไม่ได้เปิดเครื่องยังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
นะครับนะครับ
Yes.
อ๋อสักครู่สักครู่ไมค์ชนไมค์ชน เอา ทีละคนนะคะ
มีโชว์ร้องเพลงใช่ไหมครับ
มีแค่นี้ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวจะร้องเพลงครับ
แต่เรา test บลูทูธก่อนได้จูนบลูทูธก่อนได้ เดี๋ยวไมค์ผู้จูน
อันนี้ไม่ใช่
เอาของแม่ค้าของแก๊ส